สวัสดีครับ วันนี้นะครับหมอปุญก็ได้มาสัญจรที่คุณกุ้งกดสิวนะครับ สาขาสาธุประดิษฐ์นะครับวันนี้ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถมาตามพิกัดได้เลยนะครับ วันนี้นะครับอยู่ถึงบ่าย3นะครับ 15.00 น.นั่นเองนะครับ การสักลายมือนะครับ จะมีการยกพานครู 1,000 บาทนะครับ แต่ละครั้งนะครับจะมีการตรวจสอบเช็คดวงชะตาให้คุณก่อนนะครับดวงดีไหมนะครับ
ดวงตกไหม
หมอก็จะแจ้งรายละเอียดให้ทราบดวงดาวตามฐานดวงวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับ แล้วก็จะบอกวิธีแก้นะครับ ที่ถูกต้องและตรงจุดที่สุดนะครับ ยังไงนะครับ ได้มาพบกับพวกเราถือว่าท่านโชคดีนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันได้นะครับ ผมขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับและขอบคุณครับ